คือพี่อะดูกามินตั้งแต่แรก แล้วคนก็บอกว่ากามินคืออะไร พี่ก็พูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง พี่คุยกับชาลอตชาลอตก็กามินอะไรอะ แล้วแบบก็โอ้ยเชยอะไรเงี้ยแล้วพี่ดูกามินตั้งแต่เขามาเมืองไทย แรก ๆเลย
ใช่ค่ะ
เขามาสนามบิน พี่ก็นั่งส่องเขา แล้วพี่ก็ส่องเขาตลอดเลย ตี 2ตี 3เงี้ย เห็นเขา เขาล้างหน้าอะไรเงี้ย คนดูตอนนั้นยัง20,000 30,000เลยนะ
ตอนนี้
กินขนมอะไรเงี้ย พี่ก็เอ๊ะอะไรเงี้ย แล้วพี่รู้สึกถูกโฉลกกับคนคนนี้จังเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นเกิดจากเซนส์อะไรก็ไม่รู้ แล้วจริงๆแล้วเขาไม่มีคิวเลยนะ แล้วทีมเขาบอกว่า พี่ณวัฒน์อ่ะช่วยพูดให้เขาเยอะมากคำว่ากามินกามินกามินหลุดมาจากปากพี่เยอะมากจนทำให้แบบเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบคนรับรู้อ่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ก็เอาคำว่ากามินมาเผยแพร่ในแกรนอ่ะ จนทำให้คนรับรู้พี่กำลังตามหากามินอะไรเงี้ย
ใช่
กามินก็เลยแบบดีใจมากอยากเจอพี่ณวัฒน์งั้นคิวไม่มีก็เอามาเลยให้ได้ เอาพี่ณวัฒน์มา ก็เมื่อคืนก็เลยได้เจอกัน
ปังมาก7 ล้าน
เออ7 ล้าน
ใครว่า 7อ่ะกลับถึงบ้าน8
โอ้
คือมีคนที่แบบกดแล้วไม่ชำระระหว่างทางพี่ขับรถกลับบ้านอ่ะ
โอ้
ถึงก่อนนอนอ่ะ 8.8
โห
โอ้ย
รวมของพี่ไปอีก5ก็8ของเขาก็8กว่า
ขนลุกเลย
ขนลุกขนลุกหนาวแล้วขนลุก
มา เพราะว่าทุกคนอยากรอพี่ฟ้า บอกว่าเผื่อพี่ฟ้าอยากถามอะไรหนู
ค่ะ
ก็เลยนั่งคุยนอกเรื่อง <laughs> ไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ